สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ตอนช่วงนี้ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3:22 นาทีนะที่ผมอัดคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ฟุตบอลเจลีกอย่าลืมดูกันนะ ผมก็พลาดไปคราวก่อนวันพุธที่แล้วใช่ไหมวันพุธวันแม่ ผมพลาดไป ไม่ได้ดู ตองกวินนะฮะลืมไปเลยว่ามีบอลลูวันครับอันนั้นก็พลาดไปนะก็ไม่ได้พูดคุยหลังเกมเนาะ แล้วก็แต่ฟุตบอลเจลีกอาทิตย์นี้ไม่พลาดแน่นอนครับผม อาทิตย์นี้วันเสาร์นี้วันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับผมเหมือนเดิมก่อนเกมการแข่งขันก็มาพรีวิววิเคราะห์ก่อนนะครับผมว่าทายผลกันนะครับท่านผู้ชมก็ร่วมสนุกทายผลกันสนุกสนุกนะ ขำๆนะครับก็ อย่าไปเล่นการพนันนะผมไม่สนับสนุนนะอันนี้เรามาเดาผลวิเคราะห์กันเรื่องของรูปเกมอะไรนู่นนี่นั่นกันนะว่าความน่าจะเป็น ใครจะแพ้ใครจะชนะใครจะเสมออะไรยังไงเนาะผมก็ได้ฐานข้อมูลมาดีๆนะเว็บไซต์หนึ่งชื่อว่า footystat นะ footystat.org โอ้โหสถิติเขาเก็บสถิติแต่ละทีมค่อนข้างจะละเอียด ละเอียดเลยทีเดียวนะผมเลยแบบว่าเฮ้ยผมชอบทีมนี้มากเลยเฮ้ยผมชอบเว็บไซต์นี้มากเลยนะครับผม ในส่วนของคู่นักเตะไทยคู่แรกที่จะทำการแข่งขันวันพรุ่งนี้ก็เป็นคู่ของเจชนาธิปคอนซาโดเล่ ซัปโปโรจะเปิดบ้านเจอกับศึกหนักเลยนะครับเจอกับจ่าฝูงคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับผมเวลาเที่ยงวันนะครับเที่ยงวันนะครับเดี๋ยวถ่ายทอดสดถ้าไม่ช่อง 9 ก็ทาง channel YouTube ของสยามสปอร์ตเนี่ยเดี๋ยวก็ดูกันอีกทีนึงนะว่าไปหาช่องทางกันอีกทีว่าช่องไหนอะไรยังไงเนาะ ก็มี 2 ช่องทางนะถ้าไม่ YouTube หรือว่า Facebook ของสยามสปอร์ตหรือว่าก็ช่อง 9 นะครับผม เดี๋ยวไปหาโปรแกรมกันอีกทีเนาะ คู่นั้นผม ไม่วิเคราะห์ละเพราะว่า เมื่อวัน2วันก่อน น่าจะวันแม่นั่นแหละผมได้ทำการวิเคราะห์เจาะลึกไปแล้วว่าคาวาซากิฟอนตาเล่เป็นยังไงแล้วมาเทียบกับสถิติของ ซัปโปโรเป็นยังไงอันนั้นดูไปแล้วโอ้โหยาวเลยประมาณ30กว่านาทีนะผมวิเคราะห์ รูปเกมสไตล์การเล่นของคาวาซากิเป็นยังไงแล้วสิ่งที่ ซัปโปโรจะเจอนั่นคือศึกหนักเลยนะ นัดรูวันครับผมไปดูไฮไลท์ของ ซัปโปโรนะก็หลังรั่ว พอสมควรเลยนะ ขนาดเอาตัวอาจจะเป็นตัวรองหรือเปล่าตัวหลักก็หลังรั่วเหมือนกันนะครับอันนี้ผมว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยที่จะเจอกับคาวาซากิฟอนตาเล่ในนัดที่จะถึงนี้นะ น่าเขาเรียกว่าน่าเป็นห่วงครับน่าเป็นห่วงเรื่องแผงหลังนะว่าอาจจะโดนยิงเยอะอ่ะผมว่าน่าจะโดนกดอ่ะ กด ผมว่าถ้าโดนสักลูก2ลูกนี่ถือว่าเก่งนะแต่ถ้าเกิน3ลูกขึ้นไปนี่ถือว่าหนักละหนักละนะครับผมก็ มีโอกาสสูงนะที่จะโดนเกิน3ลูกนะสำหรับซัปโปโรนะเพราะว่าคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับผมก็น่าจะโหดเลยในฤดูกาลนี้สถิติต่างๆน่าจะคมหลายๆทีมในเจลีกด้วยนะครับผมอ่ะ อันนั้นผมจะไม่วิเคราะห์ไปแล้วเพราะว่าผมก็เดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปเนาะว่าเป็นยังไงก็ผม ฟันธงเดาทิ้งไปแล้วว่าซัปโปโรจะแพ้ในบ้านให้กับคาวาซากิฟอนตาเล่นะส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับผมอีกคู่หนึ่งแข่งประมาณ 4:30 นนะ 4:30 นวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะครับจะบุกไปเยือนโออิตะทรินิตะนี่ผมมองว่า น่าจะเป็นงานง่ายของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะ นะครับและอีกคู่หนึ่งก็แข่งพร้อมกัน 4:30 นแต่ ได้ทำการยกเลิกไปแล้วคือซากันโทสึ จะเปิดบ้านเจอกับกัมบะโอซาก้ามั้งแต่มีคนติดโควิดเยอะนะครับนักเตะรู้สึกว่านั่นเป็นนักเตะ ของซากันโทสึนะครับผมก็เลยคู่นี้ก็เลย ทำการยกเลิกไปนะครับเดี๋ยวก็มาเลื่อนกันไปว่าจะแข่งวันไหนยังไงเดี๋ยวดูว่าเขาตรวจโควิดอะไรเงี้ยมันปลอดภัยหรือว่ามันหายกันแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาก็ไม่อยากจะติดกันทั้งลีกเนาะก็มีติดเห็นไหมครับมีติด อันนั้นก็อันตรายเหมือนกันนะครับผม ก็คู่ของมุ้ยก็ไม่ได้ทำการแข่งขันนะครับวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่ ทีมของเจชนาธิปและก็ทีมของอุ้มธีราทรเท่านั้นเองโอเคครับ สำหรับ ในส่วนของคลิปนี้ประเด็นนี้ก็ผมจะมาวิเคราะห์เฉพาะในส่วนของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสเจอกับโออิตะทรินิตะเพราะว่าซัปโปโรกับฟอนตาเล่ผมวิเคราะห์ไปแล้วก็คลิปก่อนหน้านู้นเดี๋ยวผมขึ้นให้ไว้ให้เนาะขึ้นไม่ให้ขึ้นไม่ให้ว่า อยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนาะอยู่คลิปก่อนหน้านี้นะเดี๋ยวขึ้นให้ครับผม โอเคครับก็มาดูสถิติจาก Footy Stat นะครับผมโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสบุกไปเยือน โออิตะทรินิตะนะครับผมสถิติอ่ะมาดูกันชัดๆนะครับผมอ่ะ head to head นะครับ head to head นะครับ average goal average goal ในลีกอันนี้เราไม่ดูเดี๋ยวเราดู head to head ก่อนนะ head to head นะครับ5นัดล่าสุด1 2 1 2 3 4 5มาเนี่ย5นัดล่าสุด5นัดล่าสุดของโออิตะทรินิตะแพ้รวดเลยนะ โอ้โห PPG ต่อเกม หรือว่า อะไรนะ point per game อ่ะ point per game อ่ะโอกาสที่จะได้แต้มอ่ะมีต่ำมากคือถ้าแต้ม3แต้มเต็ม3แต้มหรือว่าเข้าใกล้3อ่ะค่าเนี้ยค่า PPG เนี่ยเข้าใกล้3แปลว่ามีโอกาสที่จะชนะสูงหรือว่ามีโอกาสที่จะได้อะไรนะ ได้แต้มสูงอะไรเนี้ยแต่ 0.78 เงี้ยยังไม่ถึง1แต้มเลยก็แปลว่ามีโอกาสที่จะแพ้สูงนะครับแพ้สูงนะครับมีโอกาสที่แพ้สูงนะครับในบ้าน ชนะ1ชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้2นะครับแล้วก็นอกบ้านก็แพ้ซะ4แพ้4ชนะ1นะครับผมคิดค่าเฉลี่ยเนี่ย แต้มที่มีโอกาสที่จะได้แต้มมี 0.78 ยังไม่ถึง 1 แต้มเลยเนี่ยนะครับผม PPG หรือว่า point per game นะครับผม point per game ณตอนนี้นะครับสำหรับโออิตะเทนิตะสถิติ ค่อนข้างจะด้อยกว่าโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสก็ไม่ถือว่า ดีมากนัก แต่ก็ยังดีกว่าโออิตะเทนิตะนะครับ point per game 1.22 แต้มนั่นเองนะครับผมก็ 5 นัดล่าสุดที่ เล่นนะครับ ก็ชนะ 2 แพ้ 2 แล้วก็เสมอ 1 นะครับผมนะครับผมอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ ภาพรวมของ ทั้ง 2 ทีมนะฮะอ่ะโยโกฮาม่า win rate overall นะครับ win rate ประมาณ 33%ที่มีโอกาสที่จะชนะนะครับผมที่เคยมีเปอร์เซ็นต์ในการชนะนะครับ โอกาสชนะประมาณเล่นในบ้านมีประมาณ 48%แต่คราวนี้เล่นนอกบ้านไงเล่นนอก away ประมาณ 25%นะครับผม ถ้าเทียบกับเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้นะ win rate overall ของ ถ้าเทียบกับโออิตะที่นิตะ 22%กับ 33%ดูแล้วเปอร์เซ็นต์ของ โยโกฮาม่าดีกว่านะครับ เล่นในบ้านเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่านะ เปอร์เซ็นต์ก็ยังดีกว่านะครับผมเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะก็ยังดีกว่า เล่นนอกบ้านยิ่งแล้วใหญ่เลย โอ้โห ทั้งภาพรวมของเกม การเล่นในบ้านเล่นนอกบ้านเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขของ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสดูดีกว่าเยอะเลยนะครับ ดูดีกว่าเยอะเลยนะครับผม อันนี้ภาพรวมคร่าวๆเนาะมาดู head to head นะตรงนี้หน้าฟอร์มนะตรงนี้นะครับผม อันนี้เขาคิดมา คิดฟอร์มตรงนี้ away home กับ away ใช่ไหม ทั้งคู่ ฟอร์มของทั้งคู่นะตอนนี้เขามองว่ามีโอกาสที่จะเสมอกันนะ both team เอา over เท่ากันแต้มอันนี้เท่ากันนะครับเขาเอามาเทียบกันอย่างนี้เลยนะ นะครับผมมีโอกาสสูงที่จะเสมอกันนะอันนี้เท่ากันแต้มอันนี้เท่ากัน แต่อ๋อมาเทียบ head to head นะตรงนี้นะหน้าตรงนี้ 5 นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับผม5นัดล่าสุดที่เจอกันโยโกฮาม่า เอฟมารินอสชนะไป2นะครับผม ส่วน ในส่วนของโออิตะที่ชนะเพียง1นะครับผมแล้วก็เสมอกัน2ครั้งนะครับผม5นัดล่าสุด6แมตช์นะเนี่ย6แมตช์6แมตช์หรือเปล่า5นัด ถ้ารวมณตอนนี้ถ้าดูค่าพลังเทียบตรงนี้ โยโกฮาม่าเอฟมารินอสมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะ 50% นะครับเสมอกัน 33% แล้วก็ในส่วนของโออิตะทรินิตะมีโอกาสที่จะชนะ 17% เองนะดูเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้ก็น้อยกว่านะครับน้อยกว่าพอสมควรเลยนะน้อยกว่านะฮะ Overall ทั้งหมดดูภาพรวมอันนี้น่าจะเป็นแต้มของการ bet กันมั้งอันนั้นเราไม่ดูนะ เราไม่ดูนะครับผม score both team เดี๋ยวนะผมขอไล่ดูอันนี้โอกาสที่จะยิงประตูกันนะครับก็ สูสีกันนะสูสีกันแล้วก็ โอกาสที่จะเสียประตูอันนี้คือ goal conceded นะ conceded นะครับ โอกาสที่โออิตะที่จะเสียประตูในบ้านสูงนะครับส่วนนอกบ้านสำหรับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสมีน้อยกว่านะมีโอกาสที่เสียประตูน้อยกว่านะฮะ สถิตินั่นตรงนี้นะผมดูแล้วอะ ภาพรวมโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะถ้าดูตัวเลขอย่างเงี้ยมันชัดเจนมากเลยว่าโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะสูงกว่าโออิตะทรินิตะนั่นเองนะครับผมมองว่านัดนี้ โยโกฮาม่า เอฟ มารินอสจะบุกไปเอา3แต้มจากโออิตะทรินิตะได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็สรุปนะครับท่านผู้ชมครับก็ อาทิตย์นี้มี2คู่สำหรับนักเตะไทยเรานะก็เจชนาธิปสรงกระสินธ์ของพวกเราเจอศึกหนักกับคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับผมมองว่า มีโอกาสสูงนะครับที่จะแพ้นะครับแพ้คาบ้านให้กับคาวาซากิฟอนตาเล่ส่วน ในคู่ของโออิตะทรินิตะนะครับเปิดบ้านเจอกับโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสนะครับอุ้มก็จะบุกไปเอาชนะ โออิตะทรินิตะเก็บ3แต้มได้นะครับก็สำหรับอาทิตย์นี้ก็ มองว่าทีมเยือนนะครับบุกไปชนะถึงทั้ง2คู่เลยทีเดียวนะครับผมก็ติดตามดูว่าติดตามขอให้ภาวนาว่าทีมซัปโปโรผมคาดการผิดนะผมอยากให้คาดการผิดพลิกล็อกเนาะอยากให้ทีมของชนาธิปชนะเนาะแต่ก็โอ้โห เปอร์เซ็นต์มันก็ยากนะ ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็วิเคราะห์ไว้นะก็ยาก เขาเรียกว่า สถิติมันทุกอย่างมันข่มหมดเลยของฟอนตาเล่ที่ข่มซัปโปโรเองในส่วนของโยโกฮาม่า เอฟ มารินอสเองก็ข่มกับโออิตะทรินิตะเองด้วยนะครับผมโอเคครับก็ดูบอลให้สนุกดูให้เป็นเกมกีฬา ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไม่เล่นการพนันที่สำคัญอย่าดูหนังเปล่า ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายเดือนคุณวรพงษ์นิยมญาติ คุณรัชพลแอบเหงาที่เสาไฟ